สวัสดีค่ะค่ะ มื้อนี้เป็นวันเกิดของลูกชายเนาะค่ะวันเกิดแมทธิวอายุครบ7ขวบแล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็เลย พากันจะไปพาลูกไป holiday ค่ะอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะอยู่ประเทศไอร์แลนด์เนาะค่ะดับลิน จะไปพักอยู่ B&B ก่อนเนาะค่ะไปเที่ยวก่อนพาลูกไปเที่ยวก่อนจัก2มื้อบัดนี้ก็สิไปต่ออีกเนาะค่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะค่ะ1อาทิตย์ไปเที่ยวเนาะค่ะแต่ว่าต้องไปเที่ยวอีกหม้องหนึ่งอะค่ะมี2ที่ที่จะไปเนาะค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังขับรถอยู่เนาะค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง 10 นาทีเนาะจ้ะ
Yeah, you're on now.
เข้าประเทศไอร์แลนด์ชนะไอร์แลนด์ชนะ บรรยากาศช่วงเช้าก็หมอกลงจ้ะ ขาวไปเบิดแต่ก็ ช่วงสายๆก็น่าจะมีแดดนะคะคิดว่า แต่ว่าก่อนสิมานี่เช็คบรรยากาศเรียบร้อยแล้วค่ะเขาเจ้าว่าฝนตกตลอดทางเลยจ้ะฝนตก แต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีฝนเนาะค่ะมีแต่หมอก ก็จะเดินทางมาโดยการใส่อันเนี้ยค่ะ แผนที่ค่ะ sat nav เนาะค่ะ แผนที่
Ass in the house. I think no one's allowed in there.
ทางเข้าไปต้นไม้ <laughs> ปกคลุม งามจ้ะ Look beautiful ซะนะ look งามดีจ้ะเป็นแบบ ต้นไม้แบบตอนนี้ปกคลุมอะค่ะร่มรื่นดีจ้ะ
We now good. You can walk.
Bunratty Castle Foot Park.
Can go to travel there over there.
B&B accommodation.
Accommodation.
It must be.
Oh, bed and breakfast, yes. ถึงแล้วเด้อจ้ะนี่ Bunratty Castle Mews นะคะ เนี่ยจ้ะ มองที่นัดจะมาพักเนาะค่ะ2มื้อ เนี่ยจะถึงแล้ว นี่จ้ะ เขามาในห้องก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
Guys,
double bed เนาะค่ะ แล้วก็ single bed เนาะค่ะ
there's something else on door.
เนี่ย
Yeah, it's only that.
What?
จ้ะใน B&B เนาะค่ะเนี่ยจ้ะ แล้วก็เอาเสื้อผ้ามาหน่อยนึง บ่หลาย แต่เอามาหลายจ้ะแต่ ว่าสิไปอีกที่หนึ่งจ้ะ
I'm taking my shoes off.
แต่มื้อนี้มาพักอยู่2คืนแมทธิว อันนี้ เขาก็สิมีอันนี้ ให้เนาะค่ะเนาะ
I get to play with my RC car on that train.
เขา ก็ มีอันแนวเป่าผมให้พร้อม
We're not here much, Matthew. RC cars for when we go down to the caravan.
แล้วก็ กาแฟเขาเตรียมให้เรียบร้อยแล้วเฮาย่างเข้ามาเฮาก็หยิบเอาเนาะค่ะ
Oh, no.
Oh,
เนาะจ้ะก็พวก
God.
กาแฟกับอันน้ำตาลจ้ะ เนาะจ้ะนี่ก็เป็น กระจกจ้ะกระจก <laughs> อันนี้เป็นกระจกผ้าห่มทั้งเทิงเตรียมไว้ให้จ้ะ จะห้องก็จะประมาณนี้จ้ะ
Huh?
Man, if you don't be touching anything.
บ่ใหญ่ ปานใดกระจกมีสอง กระจกทั้งนี้นำจ้ะกระจกทั้งนี้นำแล้วกระจกมองหันนำจ้ะ จ้ะห้องก็จะประมาณนี้
I can build my Lego
มีเก้าอี้ให้นำตัวหนึ่งจ้ะเก้าอี้
right here.
แล้วก็เบิ่งใน ห้องน้ำเนาะค่ะ
I can build my Lego right here, Daddy.
อัน นี้คือในห้องน้ำเนาะค่ะ ก็สิมีหลายห้องจ้ะในอันนี้ B&B เนาะค่ะมีหลายห้องคล้ายๆกับโรงแรมล่ะค่ะแต่ว่าหังบ่ใหญ่ส่ำโรงแรม ห้องน้ำก็สิประมาณนี้เนาะค่ะนี่หม้องอาบน้ำเนาะค่ะบ่มีอ่าง บ่มีอ่างมีแต่ให้ shower เนาะค่ะเนาะ มาช่วยด้วยเหรอดู มีอ่าง
Daddy,
ในห้องน้ำก็สิมี
I can build my
ยาสระผม
Lego right
ให้เตรียมไว้ให้เนาะค่ะหม้อง
on floor
นี้
that I don't have.
นะจ๊ะ
I will go get.
ห้องน้ำบรรยากาศในห้องน้ำเนาะค่ะ
Mommy, here's no. No, I think I know which bed
ส่วนวิวข้างนอกนะคะวิวข้างนอกโอ้วิวข้างนอก
is mine.
คือเป็นธรรมชาติแท้มันเขียวดีจ้ะวิวข้างนอกงามดี
This will be my bed.
อากาศตอนเช้ามานี่หมอกลงจ้ะหมอกลงขาวจันพานเลยแต่ว่าพอแต่มาฮอด
Green. Daddy,
เฮาออกมา9 โมงกว่าเนาะค่ะ
easy.
กะหมอกลงจ้ะจนฮอด 10 โมง
For you.
11 โมงก็หมอกยังลงค่ะประมาณบ่ายโมงแดดเริ่มออกจ้ะประมาณ 20-21 องศาแต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่19องศา19องศาเนาะค่ะตอนนี้อยู่ประเทศไอร์แลนด์เนาะค่ะประเทศเพื่อนบ้านจ้ะ เนี่ยจ้ะอันนี้คือวิวหน้าต่างข้างนอกมันก็เป็นธรรมชาติดีจ้ะเห็นหญ้าเขียวๆต้นไม้เขียวๆเนาะค่ะ มีโทรทัศน์นำจ้ะแต่ว่าพู้นโทรทัศน์อยู่มุมๆโทรทัศน์ บ่รู้ว่าอันใดหรือบ่ ยังไม่ได้เปิดอยู่เนาะจ้ะ ส่วนแมทธิวแมทธิวสวัสดีครับ แมทธิวอันเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะรถจักรยานล้มหน้าเสียโฉมเลยจ้ะ เจอแดดเผาไป
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me. Don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.